เจอ น้ำเปียกเท้าไม่ได้ต้องถ่าย เป็น automatic นะครับ ควาย อันนู้นหิวน้ำ อันนี้ถ่าย เอาจะเล่นน้ำไหมนะเอาให้เล่นน้ำก่อนนอนไป เดี๋ยวขวาลงไปเลยเนี่ย เล่นน้ำก่อนไป นู่นยังจะอ้อมไปเหรอ ให้ลงเลยไม่ลง จริงมันลงได้เลยนะจะอ้อมทำไมกัน อ้อมกลับมาเล่นน้ำอีก เอาแล้วแต่เธอกัน เปิดทางให้แล้วไม่กล้าลงซะแล้ว กลัวลื่นเหรอ ลงอาบน้ำก่อนเข้าคอกจะได้เอี่ยมสะอาด ฝนจะตกไหมเนี่ย ไม่กล้าลงตรงนี้กัน กลัวใช่ไหม กลัว ว่าจะสุด มันลอยลงตั้งเมื่อไหร่แล้วเนี่ย มา จะเล่นกันมา จะไปกินไหนกันอีก มาเลย มาเลย มาอาบน้ำมา มาอาบน้ำมา เอาจะเลยไปเหรอมันจะมืดแล้ว โอ้โห มันจะมืดอยู่แล้ว จะไปไหนกันแล้วนะแบกแฮะ ยังไม่อิ่มแล้วไง เนี่ยมันจะมืดแล้วนะเธอ เธอยังไม่อิ่มกันหรือ เธอจะไปไหนกัน วันนี้ไม่ได้มาทั้งวันเนาะแต่มาเช้าตก แต่เช้า ทางเลยเฉอะแฉะ เหยียบได้ไหม มาทุ่งนี้อีก นก ในสระเยอะ ยังไม่อิ่มเนาะยังไม่อิ่มวันนี้ เลยมาต่ออีกเอ้าลองตามใจเธอกันซะหน่อย วันนี้วันอาทิตย์เนาะ อาทิตย์ที่12เนาะตุลาคม2568เนาะวันอาทิตย์ เดี๋ยวต้องเตรียมระบบน้ำ รองรับฤดูแล้ง ปีที่แล้วธันวาก็ยังมีฝนอยู่เริ่มแล้งมกรา ควายมาตุลา18ตุลาก็ยังมีฝนตก มีหญ้ารกมีฝนตกใช่ไหม ก็ยังเดินลุยน้ำป่าพงไอ้ป่าหญ้าขนกลับไป มกรากุมภามีนาเมษา4 เดือนที่ต้องเตรียมระบบน้ำไว้รองรับ เดี๋ยวต้องเอาขี้ควายมาปูพรมในนี้ เพื่อให้หญ้านะครับงอกนะครับ แล้วก็เก็บก้อนหินเหล่านี้นะครับเหล่านี้ทำกำแพง ทำคอกนะ ทำคอกไว้ใต้ต้นนู้นใช่ไหม ต้นนู้นเรียกว่าต้นอะไร มะขามเทศมะขามเทศน่าจะไม่ล่มดี มะขามเทศจะเป็นไม้ใหญ่ นี่ฝนตกน้ำยังขังอยู่เลยนะแสดงว่า อุ้มน้ำได้ดี หญ้าก็ทำให้ควายกินได้เยอะนะเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวต้องเอาขี้ควายเนี่ยมาโรยตรงนี้ดินแดงๆ ขี้ควายโรยเพื่อให้มันมีปุ๋ย หญ้าจะได้ขึ้นเนาะแล้วก็เก็บหินเหล่านี้ใส่ตะแกรง ทำคอกไว้ สงสัยต้องใช้ร่มมะขามเทศนี่แหละ แล้วก็มาปลูกตะขบไว้รอบๆเอา ถ้าไว้ตรงนี้จะใกล้บ้านเขาไหมหนอ จะเสี่ยงไหม หรือเอาฝั่งนี้ได้สักหนึ่งรั้วก่อน เอาใกล้รั้วสักด้านหนึ่งไหม จะได้ประหยัดไปหนึ่งข้าง โอ้นี่เขามาตัดต้นไม้ พลังงานเหลือเฟือนั่นเนี่ยคุณแม่สุภักพรเนี่ย มาตัด แต่งกิ่ง เพื่อให้ควายมีหญ้ากิน ฝีมือคนแก่อายุ76นะครับนะ76ยังมีกำลังอยู่ ถ้าเราจะล้อมในนี้ กลางวันไว้พักร่ม แต่ก็ไม่มีปักน้ำ ล้อมตรงนี้ขาดปลักน้ำแต่ถ้าล้อมใต้ต้น ไหนนะต้น ไผ่ มีปลักน้ำ จะล้อมเพื่ออะไรเพราะมันล้อมอยู่แล้ว ถ้าขนหินนี้ไปทำ รั้วหน้าบ้านนะไม่ดีกว่าหรือ ทำรั้วโซนนู้น ค่อยๆเก็บหินไป ทำกล่องขึ้นมาทำรั้ว จะถาวรกว่า